สวัสดีครับ HEBI RAIDEN ครับ อันนี้ไม่ใช่รีวิวนะ ผมแค่มาอัปเดตข่าวสารนะครับ ในวงการอาวุธปืนแล้วกันนะครับ ซึ่ง EP นี้ก็ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ Glock นะครับ โดยเฉพาะซึ่ง ปี 2025 นี้ก็มีการอัปเดตใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับ นี่เป็นสติกเกอร์จาก Booth Glock นะครับ ในงาน Thailand Defense and Security 2025 นะ 2025 นะครับ ก็เป็นแท็กห้อยคอที่ผม เข้าไปนะครับ Glock Team Thailand Special Guest กับสติกเกอร์ก็ได้เป็นที่ระลึกจาก Booth Glock นะครับ ก็เขาให้มา โอเค ก็มาดูกันที่ เอกสาร 2 แผ่นนี้นะครับ จะเรียกว่าเป็นเล่มหรือว่าเป็นแผ่นนะครับ ซึ่ง ใน community หรือว่าใน โลกโซเชียลมีเดียเนี่ยเขาก็คุยกันถึงเรื่อง Glock Model V นะครับ Model V คือตัว V แบบเนี้ยนะครับ Victory นะครับ Victor อะไรเงี้ยตัว V ซึ่ง Model V เนี่ยหลายคนยังเข้าใจสับสนนะครับว่าเป็น Gen 5 แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ Gen 5 เต็มๆนะครับ จะเรียกว่าเอา Gen 5 มาพัฒนาหรือว่ามาดัดแปลงหรือว่ามาปรับปรุง ผมก็ ไม่ฟันธงนะครับ แต่ว่า มันจะมีความแตกต่างกันของGen 5 กับ Model V อย่างแตกต่างกันเลยนะครับ ซึ่ง หลายคนบอกแล้วถ้าเป็น Gen 5 ทั่วๆไปเนี่ยมันยังผลิตอยู่ไหมก็คิดว่ายังผลิตอยู่นะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้ Glock ได้ประกาศยุติการผลิต Gen ต้นๆ 1 2 3 อะไรพวกนี้เขาผลิต Gen 4 Gen 5 อะไร ไม่แน่ใจว่าปี 2026 นะครับที่กำลังจะมาถึงนี้ เขาจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรอีกหรือเปล่านะครับ ก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน อันนี้เป็นข้อมูลที่ผมสอบถามที่ Booth Glock นะครับ ถาม ผู้ที่นำเข้า Glock แล้วก็ที่เป็น Glock Armorer นะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้เผยแพร่ได้นะครับ ผมถามและย้ำแล้วพี่บอกได้ใช่ไหมเผยแพร่ได้ใช่ไหมเผื่อว่าหลายๆคนอยากรู้พี่เขาบอกได้ โอเค ก็เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับผม ในส่วนที่หลายๆคนสงสัยอยู่นะครับว่าโมเดล V นะครับตัว V แบบเนี้ยนะครับ Victor เนี่ยมันคืออะไรนะครับ ก็เล่าแบบสั้นๆ แล้วกันก็คือเป็นโมเดลที่ Glock เนี่ยทำออกมาแก้ไข ป้องกันนะครับการดัดแปลงปืน Glock นะครับทุก caliber เลยนะ ให้ยิง Full Automatic Glock Switch นะครับคือแบนซึ่งทางสหรัฐเองเนี่ยเขามี เหตุอะไรพวกนี้เยอะเขาก็เลยร้องขอให้ ทางโรงงาน Glock เนี่ย active ตรงนี้ take action Glock เองก็ออกโมเดล V ออกมา แล้วก็จัดจำหน่ายในรัฐแคลิฟอร์เนียนะครับโดยเฉพาะซึ่งที่อื่นผมไม่รู้นะในสหรัฐหรือว่าจะส่งออกหรือเปล่านะครับแต่ในประเทศไทยเนี่ยหลายคนบอกเอ้าเดี๋ยวพอมันออกโมเดล V มา Gen 5 Gen 4 ก็จะไม่มีผลิตไม่เอาเข้าไทย ซึ่งผมถาม Glock Thailand แล้วเขาบอกว่าไม่ต้องกังวลนะครับ ไทยไม่น่าจะเอาโมเดล V เข้ามานะครับ ก็คือยังคงใช้แพลตฟอร์มเดิมๆนะครับ Gen 3 Gen 4 Gen 5 อะไรอย่างเงี้ยนะครับอยู่นะครับแต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้มาพูดถึงเรื่อง Gen V อย่างเดียวนะสรุปสั้นๆคือ Gen V ไม่ต้องกังวลในไทย แต่ถ้าอยู่อเมริกาแคลิฟอร์เนียเขาโดน Gen V แน่นอน ไม่ใช่ Gen V Model V โทษทีผมพูดผิด Model V แต่ถ้าเป็น Gen 5 Gen 4 เนี่ยเขาก็ยัง มีจำหน่ายอยู่ในรัฐอื่นนะครับ ส่วนในไทยเนี่ยน่าจะไม่เอาโมเดล V เข้ามานะครับ เท่าที่ถามดูนะ แต่มาวันนี้ที่จะมาอัปเดตนะครับ นอกจากเรื่องโมเดล V ที่ว่าแล้วเนี่ยจะมีอยู่ 2 เรื่องด้วยกันนะครับ 1 ก็คือ อย่างที่พี่ๆเห็นในนี้เลยนี้เป็นเอกสาร Glock annual 2025 นะสำหรับปี 2025 นี้ซึ่งผมได้รับมาจากในงาน Thailand Defense and Security 2025 นี้นะครับ Glock Perfection Meets Aimpoint นะครับ Performance นะครับก็แน่นอนชัดเจนแล้วว่า ประสิทธิภาพหรือว่าความโด่งดังของ Glock เนี่ยมาเจอกับ ความสมบูรณ์แบบของ Glock นะครับ มาเจอกับ ประสิทธิภาพของ Aimpoint นะครับ ก็จะเป็นโปรเจกต์ที่ทาง Glock นะครับ กับทาง Aimpoint นะครับ Glock ก็ออสเตรียออสเตรียนะครับ ไม่ใช่ออสเตรเลียนะ ไม่ใช่จิงโจ้นะ ออสเตรียอยู่ใกล้ๆเยอรมัน นะครับ ออสเตรียนะ ไม่ใช่ออสเตรเลียนะครับ ออสเตรีย ก็เป็น Glock นะครับAimpoint นะครับ หลายคนจะเข้าใจว่าเป็นของอเมริกา จริงๆ Aimpoint เป็นของสวีเดนนะครับ เป็นแบรนด์สวีเดนเลยนะครับ ก็ สวีเดนกับออสเตรีย ร่วมมือกัน มันเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับ ก็เราจะทราบกันดีนะครับว่าปืนที่ติด dot นะครับ หรือว่าติด optics จะเรียกว่าเป็นกล้องช่วยเล็ง อุปกรณ์ช่วยเล็งศูนย์ปืนนะ ศูนย์ปืนแบบกล้องนะครับ มันจะต้องมีfootprint แบบ Trijicon หรือว่าแบบ Aimpoint หรือแบบ Vortex หรือว่า Holosun หรืออะไรก็ตามนะครับ แล้วก็การติดมันจะมีติดเสียศูนย์หลังไปบ้าง ย้ายศูนย์หลังมาตรงนี้บ้าง ต้องปาดสไลด์บ้าง ต้องติด footprint แบบนั้นแบบนี้ สิ่งที่เราจะเจอคือมันจะมีความยุ่งยากนะครับ ต้องใช้อุปกรณ์เสริมแล้วติดแล้วมันก็จะสูงเกินศูนย์ที่มีอยู่หน้าหลังเนี่ย rear sight front sight เดิมมันใช้ไม่ได้ Glock เขาพัฒนาร่วมกับ Aimpoint นะครับ ออกมาเป็น Gen 5 นี่แหละนะ แต่เป็น Gen 5 โมเดลที่เขาเรียกว่า COA นะครับ C C cat นะครับ C Charlie นะ O ก็ Oscar A ก็คือ Alpha นะครับ COA มันย่อมาจากอะไร Compact Optic Aimpoint นะครับ งงไหม Compact ก็คือตัว C นะครับ Optic ก็คือ O A ก็คือ Aimpoint Compact Optic Aimpoint ในเล่มนี้นะครับ นี่เนี่ย Perfection Performance from Trust นะครับ เรามาดูกัน ไอแผ่นนี้เดี๋ยวจะมีว่ารุ่นไหนที่เขาออกมาบ้างตอนแรกนะครับ โอเค เปิดเอกสารมาเราจะเห็นว่าด้านหน้าเราจะเห็นตัว optic ตัวใหม่นะครับ จะสังเกตดูว่าศูนย์หลังยังมีอยู่ แล้วก็ตัวของ optic เนี่ยมันจะ อยู่ลึกลงไปในสไลด์เลยนะครับ ฝังลงไปเลยนะครับ ซึ่งผมไปดูตัวจริงในงานมาแล้ว ถ้าผมไม่ลืมเดี๋ยวผมอาจจะ edit อะไรไว้เป็นรูปเป็นวิดีโออะไร insert ไว้แล้วกันนะครับ ซึ่งชัดเจนว่าตัวนี้เป็น Gen 5 นะ Gen 5 ไอโมเดล V ผมไม่พูดถึงไปแล้วนะครับ เปิดมาเนี่ย มันก็จะเป็นบทนำอะไรว่าหน่วยงานไหนใช้บ้างอะไรพวกนี้นะครับ คนนี้คือ Gaston Glock นะครับ ถ้าอ่านแบบอังกฤษก็ Gaston Glock นะครับ แต่ถ้าเป็นเยอรมันผมไม่รู้ว่าออกเสียงยังไงนะ เพราะว่าออสเตรียพูดเยอรมันด้วยนะ Gaston หรือเปล่า Gaston Glock หรือเปล่า founder inventor นะครับ ก็คือเป็นผู้ก่อตั้งและเป็นคนคิดค้นน่ะนี่คือโฉมหน้าของอดีตประธานผู้บริหารนะครับปัจจุบันเนี่ยเขาได้สละตำแหน่งให้กับผู้บริหารคนใหม่แล้วนะครับนี่คือแบบ Gaston Glock คือคนนี้นะครับ คุณผู้ชายคนนี้นะครับมิสเตอร์ Gaston Glock หรือว่า Gaston Glock นะครับปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนผู้บริหารเป็นลูกสาวนะครับ เป็นเธอคนนี้นะครับ เป็นคนที่บริหารคนต่อไปนะครับ ก็จะชื่อแคทเธอรีนกล็อกนะครับ chairwoman ก็เป็นผู้บริหารคนใหม่ เขาก็จะเปลี่ยนมือให้ลูกสาวดูแลลูกสาวหรือว่าทายาทนะครับต่อมา ซึ่ง Glock x Aimpoint เนี่ยเป็นโปรเจกต์พิเศษที่ทางบริษัท Glock ผู้ผลิตปืนเนี่ยอาวุธปืนเนี่ยกับ Aimpoint ผู้ผลิตออปติกหรือว่าอุปกรณ์ช่วยเล็งศูนย์ปืนเนี่ยพัฒนาร่วมกันซึ่งจุดเด่นของมันเนี่ยมันจะมีส่วนที่เขาเรียกว่า Aimpoint A-Cut Interface นะครับ ก็คือ allows for the sight to be mounted deeper into the pistol slide for extreme stability and durability ถ้าแปลให้เข้าใจง่ายๆก็คือไอ้ร่องบากตรงสไลด์ตรงนี้นะครับ ทาง Aimpoint กับ Glock เนี่ยจะเรียกว่า A-cut Interface เป็นร่องบากแบบใหม่ ก็คือทั้งกล้องแล้วตัวสไลด์เนี่ยบากมาให้ใช้งานด้วยกันได้นะครับ ซึ่งทาง Aimpoint ออกแบบกล้องทาง Glock ก็ดีไซน์ตัวร่องเมาส์ตรงนี้นะครับทำให้ติดตั้งเข้าไปในสไลด์นะครับได้แน่นหนาขึ้นนิ่งขึ้นแล้วก็ทนทานขึ้นด้วยนะครับข้อดีมันเตี้ยลงนะครับ ซึ่งตัวย่อก็คือ Aimpoint COA ก็คือกล้องตัวนี้จะเขียนมาตรงนี้เลยว่า COA เห็นไหม อย่างที่ผมบอกนะครับว่าย่อมาจาก Compact Optics Aimpoint โอเคนะ ไม่งงนะครับ ตามนี้เลยก็จะเป็นลักษณะที่มันเซตลงไป ซึ่งขนาดมิติของกล้องเนี่ยหน้าต่างอะไรไม่ได้เล็กมากนะครับ แล้วก็ความกว้างอะไรก็ถือว่าลงตัวนะ แต่ในรูปนี้ติดกับ Glock 43X นะครับ COA ซึ่งมันจะล้นข้างสไลด์มาหน่อยนึง แต่ถ้าติดกับพวก 19 17 แต่พวกนี้ก็น่าจะไม่มีปัญหานะครับ ผมไปลองเล็งของจริงมาแล้วด้วยนะ ก็ถือว่าปลื้มๆเลยนะครับ แล้วก็คิดว่าทาง Glock Thailand นะครับ Glock ประเทศไทยเนี่ยน่าจะนำเข้าบางโมเดลเข้ามาก่อนนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นโมเดลอะไรบ้าง ในงานผมเห็นตัว 45 นะครับ G45 Hunter สีเขียว มีกล้องแล้วก็ลำเกลียวด้วยโคตรชอบเลยนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะได้เข้าเมื่อไหร่ เพราะว่า ตอนนี้ประเทศไทยก็ติดอยู่ในภาวะที่กระทรวงมหาดไทยไม่อนุญาตให้นำเข้านะไม่ค่อยเซ็นแบบอนุญาต อันนี้ก็เป็น คอลัมนิสต์ที่เขาเขียนเกี่ยวกับกล้องตัวนี้นะครับ ซึ่งแต่ละโมเดลก็จะสามารถใช้ร่วมกันกับกล้องตัวนี้นะครับ ซึ่งเท่าที่ผมสอบถามทาง Glock ประเทศไทยเนี่ยเขาบอกว่าปืนเนี่ยจะมาพร้อมกับกล้องตัวนี้เลยนะครับ คือซื้อปืนมามีกล้องติดมาเลยนะครับ แต่ส่วนที่น่าสนใจนอกจากมันจะติดพอดีกับสไลด์แล้วเนี่ยก็คือ วิธียึดศูนย์หลังนะครับกับวิธียึดกล้องเนี่ยมันเป็นส่วนเดียวกันก็คือเมื่อก่อนเนี่ยเราจะเห็นว่าตัวกล้องเนี่ยจะขยับมาข้างหน้าเยอะนะครับแล้วมันจะอยู่สูงเกือบขอบสไลด์เลย แต่ว่า COA เนี่ยมันจะฝังลงไปในสไลด์ค่อนข้างเยอะนะครับทำให้ความนิ่ง low profile นะมากขึ้นแน่นขึ้นนะครับแน่นหนาขึ้นทนทานขึ้น แล้วก็ศูนย์หลังยังใช้ศูนย์หลังเดิมด้วย เพราะว่าเขาออกแบบศูนย์หลังให้เป็นตัวเมาส์กล้องด้วยนะครับใช้เป็น retention อ่ะเป็นตัวล็อกกล้อง ซึ่งอันนี้เป็น 19 Gen 5 COA นะครับ ต่อไปเนี่ย Glock ที่มีกล้องตัวนี้นะครับของ Aimpoint รุ่นนี้นะครับ ก็จะถูกเรียกต่อท้ายว่า G แล้วตามด้วยรหัสชื่อรุ่น อย่างเช่น G17 G19 G45 อะไรเงี้ย แล้วก็วงเล็บ COA นะครับ ซึ่งก็ในอเมริกาน่าจะมีบางหน่วยหรือว่าผู้รักษากฎหมายบางหน่วยงานเนี่ยมีใช้งานแล้วนะครับ รู้สึกว่า พี่มาร์คนะครับ พี่ช่องพี่มาร์ค ตำรวจ LA รู้สึกว่าพี่เขาจะมี G45 หรือว่า G48 ผมจำไม่ได้แล้วนะครับ ก็ไม่ค่อยที่จะ มีขายทั่วไปตอนนี้คือหายากอยู่นะครับ แต่ว่าในไทยเนี่ยก็อนาคตไม่รู้จะได้นำเข้ายังไงตอนไหน ตัวนี้ก็จะมี GTL2 ด้วยคือ Glock Tactical Light Version 2 นะครับ มาด้วยเป็นไฟฉายติดปืน 600 ลูเมนมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ในงานเหมือนจะติดมาด้วยนะ แต่ผมไม่ได้ไปลองเล่นดูนะครับ ก็จะ แนะนำนี่นะครับ Introducing the Glock Tactical Light นะครับ GTL เวอร์ชัน2 ผมมีเวอร์ชัน1 อยู่นะ แต่ว่าเวอร์ชัน2 นี้ก็เห็นของจริงแล้วแต่ยังไม่ได้ซื้อนะครับ ผมยังไม่หน้าตาเป็นแบบนี้นะติดแล้วมันก็จะแบนๆ ติดไปกับหน้าด้านหน้าของ Dust Cover ตรงนี้นะครับ ไม่ล้นออกมา ซึ่งก็ EDC Conceal Carry ก็น่าจะเหมาะอยู่นะครับ แล้วก็ Glock Plus คือเป็นชิ้นส่วนอะไหล่เพิ่มนะครับของ Glock Gen หลังๆ ก็จะมี ชุด Trigger Group นะครับ ที่ปรับตั้งมาจากโรงงานแล้ว แต่ว่าใช้งานกับกระสุนกับปืนไซส์ต่างๆ ทั้ง Slimline ทั้ง Full Size ทั้งแบบ Compact Sub Compact อะไรพวกนี้ แล้วก็ไฟฉาย แล้วก็จะมี Flared Glock Magwell เป็นบ่อแม็กซึ่งใส่เข้าไปที่หลังนะครับ คือสไลด์เข้าไป อันนี้ก็ไปเห็นในงานแล้วติดอยู่ที่ 45 Hunter นะ ถ้าผมจำไม่ผิดตัวสีเขียวๆในงาน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบขั้นตอนการผลิตอะไรของเขาอะนะ ซึ่ง ไอรางสไลด์ด้านบนนะครับที่เขาบากลงไปเนี่ยด้านหน้าด้านหลังเนี่ยเขาจะทำเป็น dovetail นะครับ ถ้าผมไม่ลืมผมอาจจะ insert อะไรไว้สักที่หนึ่งเป็น dovetail แล้วก็ตัวกล้องมันก็ซิด นะครับล็อกซิดคือนั่งนั่งล็อกอยู่ข้างใน คือระบบล็อกเขาแน่นหนามากนะครับ แล้วบากลงไปค่อนข้างลึกเลยนะ นี่เป็น 19 Gen 5 นะครับ แต่นี้คือเป็น คล้ายๆเป็น MOS หรือว่าไม่ MOS ผมก็ไม่รู้ติด Holosun มันก็จะลงไปแต่ไม่เยอะนะครับ แล้วก็วิธียึดต้องใช้สกรู2ตัวยึด หรือว่ามากกว่า 2 ตัวยึดจากด้านบน แต่ว่าตัว COA เนี่ยจะใช้ศูนย์หลังในการล็อกยึดนะครับ ซึ่งแน่นหนากว่ามากนะครับ คือเห็นแล้วแล้วเขาบากลงมาพอดีโคตรๆเลย เหมือนเป็น 77L MOS อะไรพวกนี้นะครับ นี่ก็เป็นความเป็นมานั่นนู่นนี่ของเขา ซึ่งก็ เป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะครับ ก็เป็นหนังสือที่เขียนเป็นบทความแบบพบ Glock ตกอยู่ในชายหาดอยู่ในที่รกร้างเก็บกลับมายังยิงได้อะไรอย่างเงี้ย โดนไฟไหม้อะไรแบบนี้นะครับ เป็นความทนทานความน่าอัศจรรย์ของ Glock นะครับ ซึ่งส่วนตัวผมเองเนี่ย Concealed Carry กับ EDC ผมอ่ะก็เป็น Glock นะครับ เป็น 19X เป็น 19 Gen 4 นะครับ 19X ก็เป็น Gen 4.5 ไหม Gen 4 ครึ่งมันก็ไม่เป็น Gen อะไรเลยอะนะบางช่องก็บอกว่าเป็น Gen 4 บ้างบางช่องก็บอกเป็น Gen 5 บ้างอะไรบ้างนะครับ ก็เป็นคอลัมน์เป็นอะไรที่เขามีมาตามนี้นะครับ ก็เป็นรายละเอียดเยอะแยะมากมายเลย คือได้เอกสารมานี่คือผมโคตรแบบดีใจนะ นี่คือแบบพี่ๆที่บูธเขาผมไปวันที่ 11 นะครับ เป็นวันที่ 2 ของการจัดงาน แล้วก็เอกสารก็ยังมีอยู่เขาก็เลยให้มานะ แล้วก็ได้มาอ่านเป็นข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็ ผมก็หวังอยู่เหมือนกันนะว่า COA จะเข้าไทยนะครับ ซึ่งจริงๆผมมี 19X แล้วแต่มันติด dot ไม่ได้นะครับ ก็เลยเล็ง 45 45 COA อยู่นะจริงๆ คือมันคือไอตัว COA เนี่ยนะครับ Compact Optics Aimpoint เนี่ย มันจะใช้ ตอนนี้นะ ยังใช้ footprint เดียวกับ RMR กับSRO อะไรพวกนี้ไม่ได้นะครับ มันเป็น เมาส์พิเศษของมันอ่ะแต่มันมีกล้องมาเลย ซื้อปืนติดกล้องมาเลยนะครับ โอเค คราวนี้เราลองมาดูโมเดลอื่นๆนะครับ ที่ line up ที่มาในช่วงแรกๆแล้วกันนะครับเขาบอก Glock x Aimpoint ก็คือตัว COA ที่ว่านี่แหละนะครับ ในรูปที่โชว์นี้เป็น G45 นะครับ Glock 45 Glock 45 ใช้กระสุน9x19 นะครับ 9 มม นะ แต่ว่าชื่อรุ่น 45 จริงๆ ถ้าทำเป็น 45 ACP ก็น่าจะดี เพราะว่า Glock ที่เป็นสไลด์ Compact แต่เป็นด้าม full size เนี่ยยังไม่มีนะ เหมือนสไลด์เป็นGlock อะไรอะ Glock 20 22 เออ Glock 23สไลด์ Glock 23 แต่ด้ามเป็น Glock 22 เนี่ยยังไม่มี อันนั้นมันเป็นจุด40 ใช่ไหม นะครับนี่เห็นไหมลองสังเกตดูครับ มันจะล็อกด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเนี่ยใช้ตัวศูนย์หลังเนี่ยล็อกเข้าไป แล้วก็ศูนย์เนี่ยยังใช้ศูนย์เดิมที่ติดปืนมาได้เลยนะครับ แล้ว co-witness ได้ด้วยนะ คือเล็งผ่านศูนย์หลังทะลุผ่านกล้องมาเลย ในกรณีที่กล้องแบตหมดกล้องพังกล้องสกปรกมองไม่เห็นก็ใช้ศูนย์ iron sight เล็งได้นะครับ ซึ่งดีเลยนะ ยังเป็น Gen 5 อยู่นะครับ Gen 5 แต่เป็นลงท้ายด้วย COA อะ Compact Optic Aimpoint นะครับ ก็เป็นรุ่นที่บากมารองรับกล้องรุ่นนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ โอเค เรามาดูรายละเอียดข้างในกันของ COA นะครับ ซึ่ง text พวกนี้ผมจะไม่อ่านนะ เพราะว่ามันเยอะนะครับ แล้วมันก็ตัวเล็ก อ่ะเราลองมาดูวิธีเมาส์นะครับเราจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าวิธีเมาส์อย่างที่ผมบอกนะครับว่าปืนเนี่ยยังเป็นสไลด์เดิมที่เขาบากมาเฉพาะรุ่นนะครับ สไลด์บากเฉพาะรุ่น กล้องก็บากเฉพาะรุ่น เฉพาะให้ใช้ด้วยกันได้นะครับ ส่วน footprint อื่นๆ วิธียึดแบบอื่น อย่างเช่นอยากจะไปติด SRO RMR RCR หรือว่าเป็น Holosun หรือเป็น Boris เป็น Docter หรือว่าเป็น Vortex เป็นอะไร อันนี้ผมยังไม่ทราบนะว่ามันจะมีthird party หรือว่า after market ออกมาไหมนะครับ แต่ปัจจุบันตอนนี้ถ้าเป็น COA ของ Aimpoint กับสไลด์ที่เป็น A-Cut เนี่ย มันจะทำมาให้ใช้กับกล้องรุ่นนี้โดยเฉพาะเท่านั้นนะครับ ยังเป็นแบบนี้อยู่ แล้วก็ขายเนี่ยคือปืนกับกล้องเนี่ยมาพร้อมกันเลย มาเป็นชุดเลย เราจะเห็นได้นะครับว่ากล้องเนี่ยจะมีขนาดที่เล็กนะครับ compact มาก Compact Optics Aimpoint นะครับ ก็ COA เนี่ยกดเพิ่มลด กดค้างเพื่อปิดอะไรของเขานะครับ ล็อกเป็น dovetail ด้านหน้า แล้วก็ดันลงเสร็จแล้วเขาก็เอา rear sight หรือศูนย์หลังเนี่ย วางทับลงไปแล้วก็เอาสกรู2ตัวเองติดตั้งเข้าไป สมมุติถ้าผมไม่อยากใช้กล้อง ผมก็เอากล้องออกแล้วเอาแผ่นปิดมาปิด แล้วก็ใช้ศูนย์หลังเดิมขันขันเข้าไป ซึ่งดีเลยนี่เขาบอกว่าเป็น durable wedge นะครับ mounting solution เป็นวิธีใช้ศูนย์หลังกดทับบริเวณขากล้องด้านหลังนะครับทำให้หน้าหลังมันไม่เคลื่อนไปหน้าไปหลังเวลายิงนะครับ ส่วนซ้ายขวาเกิดอะไรขึ้น มันจะมีบ่าร่องข้างในอ่ะ ซึ่งนี่ถ้าดูตรงนี้ มันจะเป็นอีกชั้นหนึ่งนะครับทำให้โยกซ้ายขวาไม่ได้ด้วย กล้องก็ไม่สไลด์ออกมา ซึ่งชันฉลาดมาก แล้วการ ตัดการบากลงไปเนี่ยนะครับ การกลึงลงไปเนี่ยคือพอดีมากๆนะครับ ไม่ไปรบกวนระบบการยิงเข็มหรือว่าระบบความปลอดภัยอะไรข้างในเลยนะครับ ซึ่งโอ้สุดยอด นี่นะครับ เนี่ยฝังลงไปแบบนี้มันต่ำมากแล้วทำให้ใช้ศูนย์เดิมได้ด้วยนะครับ แล้วผมคิดว่าน่าจะมีสำหรับ suppressor ready ด้วยคือ ศูนย์หลังสูงขึ้นแล้วก็ศูนย์หน้าก็สูงขึ้นสำหรับใช้กับท่อด้วยนะท่อเล็ง ส่วนโมเดลที่กำลังจะมานะครับ เข้าในช่วงแรก ๆ หมายถึงว่าเขาทำออกมาก่อนแต่โมเดล COA อื่นๆ อาจจะมีมาในอนาคตมากกว่านี้อีกนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับ G19 Gen 5 A Cut COA Combo คือปืนพร้อมกล้องมาแบบนี้เลย แล้วก็มาเป็น G45 A Cut COA ก็เป็นสไลด์ 19 ด้ามเป็น 17 ก็เหมือน Glock 19X นั่นแหละ แต่ว่าเป็นตัวสีดำแล้วเขียนว่า G45 เพราะ 19X มันติด dot ไม่ได้นะครับ เดิมๆนะติด dot ไม่ได้ G47 A Cut COA อันนี้ก็จะเป็นสไลด์ยาวออกมาอีกนะครับ แล้วด้ามเหมือนด้าม 17 9 มม เหมือนกัน นะครับ สไลด์เหมือนคล้ายๆ G34 มั้งประมาณนะ แต่ว่าผมไม่แน่ใจเป็น slimline หรือเป็นอะไร แล้วก็ 43X A Cut COA ซึ่งตัวเนี้ยเป็น Conceal Carry ที่ ผมก็เล็งอยู่เหมือนกัน ผมเล็ง 10 45 A-Cut ไม่ก็ 19 แล้วก็ 43X A-Cut เมื่อก่อนจะมี 43 MOS ใช่ไหมติด Footprint RMR ใช่ไหมแต่นี้มันเป็น Aimpoint ติดมาเลย แล้วกล้อง COA ตัวนี้มันเป็น enclosed ด้วยก็คือเป็นแบบปิดตัว emitting diode ข้างในนะหน้าหลังเป็นกระจก เพราะฉะนั้นเวลามีสิ่งสกปรกอะไรเข้าไปอุดไดโอด มันก็ไม่มีปัญหานะครับ แค่เช็ดกระจกก็จบแล้วนะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็น G48 A-Cut COA ก็เป็น slimline มั้ง slimline สไลด์ก็สไลด์ยาวนะครับ slimline ด้ามเป็น 19 แบบเนี้ยนะครับ มา 5 รุ่น 5-6 รุ่นนี้ก่อนนะครับ ส่วนลักษณะของกล้องก็เป็นสี่เหลี่ยมเป็น enclosed เห็นไหม fully enclosed emitter คือไอตัวปล่อยแสงสะท้อนนะครับ มันอยู่ข้างใน เพราะฉะนั้นมีฝุ่นมีโคลนไปอุด emitter ก็ไม่มีปัญหา เพราะว่าเช็ดกระจกเอามือลูบๆเอาน้ำลายแตะๆก็จบแล้วนะครับ หน้าต่างในการมองภาพการเล็งใหญ่นะครับ เพราะว่าสัดส่วนของการเล็งสูง ผมไปเล็งของจริงมาแล้ว ถือว่าดีกว่า RMR อีก RMR มันเตี้ยนะครับ ตัวนี้มันก็คล้ายๆ RMR HD แต่ยังไม่ถึง SRO นะ SRO อันนั้นคือใหญ่เลย หรือว่าจะเป็น RCR ของ Trijicon ที่ มันไม่ได้สูงมาก แต่ว่าตัวกล้องมันจะใหญ่กว่านี้นะครับ ก็สามารถจะตรวจการแล้วก็เล็งตามได้สะดวกนะครับ ใช้ศูนย์ที่ติดมาเดิมๆได้ แล้วก็มี dot ให้ใช้ด้วยนะครับ นี่วิธียึดเห็นไหม ศูนย์หลังขันขันแล้วมีศูนย์หลังนี้ คือแบบ มันไม่เขยื้อนเลยอะแต่ว่าศูนย์หลังมันอาจจะปรับซ้ายขวาไม่ได้นะครับ เพียงแต่ปรับสูงต่ำได้ถ้าเลือกใบศูนย์ที่สูงขึ้นนะครับ ซึ่งแบบ น่าสนใจมากนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็เป็นรายละเอียดของรุ่นที่จะออกมานะครับ ก็ 5 รุ่นด้วยกันตะกี้ที่บอกนะครับ ก็เป็นข้อมูลประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น ข้อมูลเกี่ยวกับ Glock COA นะครับ หรือว่าถ้าเรียกยาวๆนะครับ ก็คือ Glock x Aimpoint นะครับ ก็ COA ย่อมาจาก Compact Optics Aimpoint นะครับ ก็เป็นความร่วมมือระหว่าง Glock และ Aimpoint ที่ ค้นคว้าพัฒนาร่วมกัน แล้วก็ปืนกับกล้องมาพร้อมกันเลยนะครับ รุ่นก็จะเข้ามาตามที่ผมแจ้งตะเกียนะครับในอนาคต ข่าวสารสุดท้ายที่ผมจะแจ้งก็คือเดือนธันวาคม หรือว่าอาจจะมกราอย่างช้านะครับ Glock จะออก Gen 6 นะครับ ฟังไม่ผิดครับ ออก Gen 6 แต่ว่าหน้าตาเป็นยังไงผมก็ไม่รู้ ผมก็ไม่เห็นนะครับ ไม่ spoil เพราะผมก็ไม่เคยเห็น ยังไม่ได้เห็นล่วงหน้านะครับ แต่ว่าอันนี้คือผมถาม Glock Thailand แล้ว เขาบอกว่า ผมไปเดือนพฤศจิกาไปเจอ Glock Thailand Glock Thailand บอกเดี๋ยวเดือนหน้าก็ออก Gen 6 แล้วพี่ แล้วผมถามว่าพี่เห็นหรือยังเขาบอกเขาเห็นแล้วโอเค แต่ผมไม่เห็นไง ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไง ก็ติดตามกันแล้วกันว่าเป็นยังไง ส่วนตัวผมเองผมว่า Gen 4 Gen 5 ก็ดีแล้วนะ คือ Gen อะไรก็ได้ขอติด dot ได้อะผมไม่มีปืนติด dot แล้วผมชอบลำเกลียว ตอนนี้ส่วนตัวนะ อยากได้สุดๆเลยคือ Glock 45 Hunter ลำเกลียวตัวเขียวติดกล้อง ก็ประมาณนี้นะครับ นี่เป็นข้อมูลของ Glock ในปี 2025 Gen 6 หน้าตายังไง มีอะไรดี มีอะไรไม่ดีไม่น่าสนใจบ้าง ไม่ชอบบ้างก็เดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับ ส่วนตัวผม Glock ก็เป็นปืนที่ใช้งานง่ายไม่จุกจิกแล้วก็เชื่อถือได้นะครับ เป็น EDC ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่episode หน้านะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย HEBI RAIDEN out.